ดูปัญหาค่อยแก้ปัญหาพร้อมนะครับไปครับ ดี แยกระหว่างช่วงบนกับช่วงล่างให้ไม่เกี่ยวข้องกันสิ่งที่มันจะ simulate คืออนาคตอ่ะ ผมจะให้ทำระหว่างเดินอยู่ ถ้าเราจำเป็นที่ต้องยิงมือเดียวจริงๆเราจะทำยังไงบิดปืนประมาณแค่45องศามันจะเปลี่ยนมาใช้กล้ามเนื้อนี้ถ้างั้นเราจะเป็นกล้ามเนื้อนี้ไว้บังคับ recoil เอวออกไปขึ้นลำ เราต้องใช้สภาพแวดล้อมเราอย่าลืมว่านี่ไม่ใช่กีฬากีฬามันจะเป็นการบังคับชีวิตจริงเราต้องใช้ทุกอย่างที่สามารถใช้ได้นะครับระวังวิถีปืนเพราะชีวิตจริงมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับรอบตัวเราก็จะมีแต่สิ่งที่เราห้ามยิงนะครับบังคับวิถีปืนดีๆ ดีมาก อาจจะขึ้นลำ ดีมากไม่อันตรายเลยดียิง เยี่ยม ถนัดขึ้นไหมความยืดหยุ่นของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันถ้าอยากทำอย่างนี้ได้เลยไม่มีตรงไหนที่ผิดเลย
ครับ
รู้สึกดีขึ้นไหมโอเคทำแบบนี้เลย
ดีขึ้นเยอะเลย
ดี เหนื่อยไหม
เอาเรื่องครับ
อันตราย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  โอเคไป Basic กับ Intermediate แตกต่างกันยังไงบ้างครับ
โอ้ต้องบอกเลยครับมันยากครับ
อ่าฮะ
สำหรับผมมันยากมากคือคิดว่าตัวเอง basic ดีแล้วแต่คือว่ามาเรียน intermediate ก็มันยากมากครับสำหรับเจ้าหน้าที่เองก็ยังยากเลยครับอยากรู้ต้องมาลองจริงๆครับ
อ่าฮะ ดีแล้วก็การฝึกฝนแบบนี้นอกจากพลเรือนแล้วเจ้าหน้าที่สามารถเอาไปใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ได้ไหมครับ
ได้ครับเป็นชวนให้เจ้าหน้าที่มาเพิ่มทักษะตัวเองมากกว่า
นะ
คือว่า ต้องมาลองเองครับ
โอเคได้
มันจะเข้าใจเนี่ยดูกับผมก็ได้
ครับ อาทิตย์ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ